ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์สัพพัญญู ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า น้อมคารวะเพื่อขอประทานโอกาสจากคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงมาเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาและน้องๆหนูๆผู้เป็นเยาวชน อยู่ที่หน้ากันทุกท่านทุกคน เมื่อสาธุแล้วก็อนุญาตให้มือทั้งสองประคองวางไว้ที่ตัก ที่ตักกายใจ สนจิตใส่ใจให้ในถ้อยมัทรสบทแห่งธรรมที่พระคุณเจ้าได้น้อมนำมากล่าวในวันนี้ มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำดีเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไหร่ในโลกนี้ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ วันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันฟังธรรมของชาวพุทธ เราชาวพุทธก็ ขวนขวายในการบำเพ็ญ พระพุทธเจ้าก็ขอมาฝากธรรมะไว้สักเล็กน้อย ห้าข้อห้าประการ ประการที่หนึ่ง มีชีวิตต้องสู้ ประการที่สอง มีชีวิตเพื่ออยู่ศึกษา ประการที่สามมีชีวิตเราต้องพัฒนา ประการที่สี่ มีชีวิตเราต้องหากำไร ประการที่ห้า มีชีวิตเราต้องทำความดีฝากไว้ ประการที่หนึ่ง มีชีวิตต้องสู้ คนเราเกิดมาเราต้องสู้ ดิ้นรน ทำงานขวนขวายในชีวิตประจำวัน ต่อสู้การงานเลี้ยงชีพประกอบสัมมาอาชีวะ ตั้งแต่คนพิการคนน้อยเยี่ยเกียรติเขาก็ยังพยายามกันแข็ง การเกิดเป็นคนใบ้คนง่อยคนเยี่ย เสียขาเป็นคนตาบอดอย่างนี้เขาก็ดิ้นรน สู้ชีวิตกันเราก็อย่าท้อแท้อย่าท้อถอย ให้พยายามอดทนหมั่นเพียร ไม่เสียชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ทำแต่ละคนมาไม่เหมือนกัน พรหมลิขิต ปฏิกาว่าพรหมลิขิต ไม่ใช่พรหมลิขิตหรอกเพราะว่าเป็นแล้วแต่กรรมแล้วแต่เหตุของคน เพราะว่าไม่มีใครสร้างให้ ไม่มีใครมาลิขิตให้เพราะว่า บุคคลจะครบประการสามสิบสองเป็นคนจนคนรวยเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอสุรกาย ไม่ใช่ใครมาลิขิตให้เพราะว่า เป็นผลของการกระทำของเราในแต่ละรูปละท่าน แต่ละคนเพราะว่า ทำเหตุเป็นอย่างไรผลก็จะเป็นอย่างนั้น เป็นคนจนคนรวย เป็น คน ฉลาดและไม่ฉลาดอย่างนี้เป็นต้น นี่ ผลมาจากกรรมของเรากรรมเกิดเป็นเหตุ เพราะฉะนั้นเราก็ พิจารณาว่า เราเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์มีสติปัญญา ดีแล้วมีโอกาสกว่าสัตว์เดรัจฉาน มีโอกาส แก้ตัวประพฤติ ประพฤติทำความดีต่อยอด ที่จะพันตัวเองให้ ดีเจริญยิ่งขึ้นไป ในหน้าที่ในการงานธรรมะคือหน้าที่ธรรมะคือความดี เป็นสิ่งที่คนทุกคน เป็นที่จะต้องทำ เพราะว่า มนุษย์โลกเป็นเป็นสัตว์สังคมอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นสัตว์ สามัคคีอยู่ด้วยกันเป็นคนหมู่มาก เราต้องมีหลักศีลหลักธรรมมา เป็นหลักค้ำประกัน ในตัวเราในการใจในจิตเรา ชีวิตเราต้องสู้ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง มีชีวิตเราต้องอยู่ศึกษา ชีวิตต้องอยู่ศึกษา ตั้งแต่เด็ก จนโต จนเติบใหญ่ ต้องอยู่ศึกษาศึกษาในทางโลกต้องเรียนหนังสือถ้าไม่เรียนก็เป็นเหมือน กับเหมือนกับคนป่าไม่มีขนบธรรมเนียมประเพณี เหมือนก็ไม่ต่างอะไรจาก สรรพสัตว์ที่ หมูมากระไก่วัวควายคนที่ไม่ได้เรียนก็ เช้าเหมือนกับคนป่าน่ะเขาไม่มีศีลมีธรรมไม่มีขนบธรรมเนียม เขาก็จะกักตัวกลัวตาย กินนอน สืบพันธุ์แล้วก็กลัวตายก็ไม่ต่างกันอะไร ไม่มีศีลไม่มีขนบธรรมเนียมไม่มีศาสนา คนพวกนั้นก็มาเพราะวิบากกรรม ศึกษาเราเรียนน้องๆหนูๆเป็นเยาวชนเยาวชนเยาวชนของชาติต่อไปจะเติบโตในภายภาคหน้าเป็นผู้ใหญ่ เป็นหลักเสาหลักในครอบครัวเป็น ที่พึ่งของพ่อของแม่ตรงนี้ ทำตัวคู่ควรแก่ ที่จะได้รับมรดกทำตัวให้เหมาะสมแก่การรับทรัพย์รับทรัพย์รับมรดกจากวงตระกูล ให้มีชื่อเสียงต่อวงตระกูล เรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึง ประถมมัธยม เป็นปวส ปวชปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ จบมาแล้วก็ทำมาหาเลี้ยงชีพ ในประกอบการงาน เลี้ยงชีวิตประกอบกับผู้กับสัมมาอาชีวะเลี้ยงครอบครัว เจริญ ใช้ดำรงชีพต่อไป มีปัญญาทางโลกแล้วก็ หวนเข้ามาสู่ทางธรรม มีชีวิตเราต้องอยู่ศึกษา เราต้องมีสาระของชีวิตมีหลัก ศีลเข้ามา เข้ามาค้ำ มีธรรมเข้ามาช่วยชีวิตของเราจะได้ไม่ไม่ซวย จะมีแต่ความเจริญ มีศีลมีธรรม รู้ทางถูก รู้ทางเดินไม่เหมือนคนที่ไม่มีหลัก จะเดินไปไหนก็ค่อยเขว ทำบาปอกุศลก็ทำง่าย ถ้าคนมีหลักรู้จัก ศีลรู้จักธรรมรู้จักคุณงามความดีเขาก็ไม่กล้าไปทำนะครับมันก็มีทางเดินเจริญไปง่าย พวก ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนให้เรา ค้นคว้าในหลักประพฤติปฏิบัติในหลักธรรมในหลักของศาสนา หลัก หลักพระธรรมคำสั่งสอนแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ หมวด วินัยหมวดศีลหมวดพระสูตร บอกทางเดินบอกวิธีปฏิบัติ พระอภิธรรม บอกเรื่องสภาวะเรื่องจิตที่มันเกิดขึ้นเวลาปฏิบัติ นี่คือหลักของศาสนา ปฏิบัติ สมาธิเจริญปัญญา เจริญกรรมฐาน เข้าสู่ทางพ้นทุกข์เข้าสู่นิพพาน นี่คือประการที่สองมีชีวิตเราต้องอยู่ศึกษา ประการที่สามมีชีวิตเราต้องพัฒนา พัฒนาตนเอง ให้ผลักดันตนเองขึ้นมา เราไม่ได้ เรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจในการห้าบริบูรณ์ ไม่เหมือนสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ พยายามผลักดันตนเอง มีโอกาส กว่าคนที่พิการเป็นคน คนที่ตาบอด คนขอทานคนคนพบไม่มีบ้านนอนอยู่ข้างถนนอยู่ริมถนนใต้สะพานลอยนี้เป็นต้นเป็นคนขอทาน คนยากคนจน เขาไม่มีโอกาส เราเป็นมนุษย์ มีอาการครบสามสิบสองบริบูรณ์มีสติมีปัญญา เรา ต้องพัฒนาตนเอง พัฒนามีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ฉันทะคือ ความพอใจในสิ่งที่จะกระทำไม่ว่าจะทำการงานอะไรทั้งทางโลกทั้งทางธรรม มีฉันทะความพอใจ วิริยะมีความเพียร มีความระมัดระวังสร้างสรรค์รักษา รักษาบุญรักษากุศล ทำพยายามทำขึ้นให้มันเกิดมี วิริยะจิตตะจิตตะมันสำรวจดูจิตของเรา มัน หลุดหรือตกหล่นไปความดีมันตกหล่นหรือไม่ มันสำรวจดู อิทธิบาทธรรมภาวนา หมวดธรรมที่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้วางหลักเอาไว้แล้ว มันตรวจดูจิตในจิต จะให้มัน ไหวสั่นคลอนไปตามอารมณ์ จิตตวิมังสา มันสำรวจดู การงานของเราที่ได้กระทำแล้ว มันขาดตกบกพร่องตรงไหน อย่างมีการมีงานเราทำ ขาดตกบกพร่องแล้วก็ ไป ปรับไปแก้ไข สิ่งที่เราประพฤติบกพร่องมากัน จะจัดงานตรงนั้นตรงนี้หรือทำงานที่ มันตกหล่นแล้วก็ เอาตรงนั้นเป็นเหตุ แล้วก็ ใช้พัฒนาต่อไป อย่างนี้เป็นต้น คือมีชีวิต ต้องพัฒนา ประการที่สาม ประการที่สี่ มีชีวิตเราต้องหากำไร มีชีวิตต้องหากำไรไว้แล้ว เป็นวัย เรียนจบมาแล้ววัยกลางคน เราต้องหากำไรในชีวิต วัยประกอบการงาน หรือสัตว์ตัดโต เป็นโทษวาจาให้ทานศาสนาเคารพสักกุณา เลี้ยงดูอ่อนน้อมกายาเลี้ยงดูบิดามารดาให้ดีเลิศให้ดีเลิศ คุณธรรมของท้าวสักกะเทวราช ให้ทาน อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนว่าง่าย ให้ทาน อ่อนน้อมต่อวงตระกูลเลี้ยงดูบิดามารดาสงเคราะห์บิดามารดา ทุกท่านเลี้ยงเรามาเราต้องเลี้ยงท่านต่อ ช่วยประกอบการงานช่วยท่าน แล้วก็ท่านทำอะไรแล้วก็มีอะไรแล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ เวลาท่านแก่เฒ่าเราก็ต้องดูแล เวลาท่านล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญให้ท่าน ขยันหาเก็บรักษาไม่เลอะเลือนคบเพื่อนเป็นคนดีเลี้ยงชีวีประหยัด มีชีวิตเราต้องหากำไร ขยันหาเลี้ยงชีพคู่กับสัมมาอาชีวะ ขยันหา ทรัพย์สมบัติ หาเลี้ยงชีพประกอบการงานมา แล้วก็เอามาเก็บไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ จับจ่าย ในการทำบุญ แบ่งทรัพย์เอาไว้ ขยันหาเก็บรักษาไม่ได้เดือนแต่นี่เก่าให้เขากู้อัดปากงูทิ้งทิ้งลงเหวฝังดินไว้ แล้วก็ขยันคบกัลยาณมิตร มีมิตรที่ดี มันคบบัณฑิตตั้งจิตฟังธรรมให้ควรจดจำและ น้อมนำมาปฏิบัติ คบเพื่อนดีเขานำสิ่งที่ดีให้ชักชวน ไปฟังเทศน์ฟังธรรม ทำสิ่งที่ดี สิ่งที่มันมีประโยชน์ไม่ใช่บาปอกุศล ไม่ใช่ ชวนกันไปดีดสีตีเป่าเล่นการพนัน เสียบ้านเสียรถเพราะการพนัน อย่างนี้เป็นต้นเล่นอบายมุขเนี่ย เล่น เที่ยวกลางคืนดูการละเล่นอย่างนี้ ทางความเสื่อม ห้ามคบเพื่อนชั่วคบเพื่อนดีเป็นบัณฑิต ตั้งจิตฟังธรรมให้ควรจดจำน้อมนำไปปฏิบัติ ขยันหาฝึกรักษาไม่ได้เตือนคบเพื่อนเป็นคนดีเลี้ยงชีวีโดยประหยัดแล้วก็ประหยัดทรัพย์ไว้ แบ่งไว้ใช้ในเวลาที่ฉุกเฉินเวลาเจ็บป่วย เวลาที่ ลำบากเราลำบากเราก็เอากลับมาใช้ มีชีวิตเราต้องหากำไรกำไรชีวิต เป็นประการที่สี่ประการที่ห้า มีชีวิตเราต้องทำความดีฝากไว้ มีชีวิตเราต้องทำความดีฝากไว้ วัย ของเรา ผ่านวัยรุ่นวัยกลางคนมาแล้วเป็นวัยผู้เฒ่าขึ้นมาแล้วแล้วก็ มีชีวิตเราต้องทำความดีฝากไว้ในโลกนี้ ดูก่อนสาธุชนคนค้าขายตลาดใกล้จะวายแล้วท่านชายหญิง สัจธรรมคือความตายคือความจริงต้องช่วงชิงหากำไรไว้เป็นทุน ที่ว่าเรา มาดีเพราะมีบุญอยู่ดีเพราะมีคุณไปดีเพราะมีคุณ มาดีแล้วเรามีบุญมีกุศล เราจึงได้เป็นมนุษย์ อยู่ดีแล้วก็มีคุณเพราะคุณงามความดีจึงได้อยู่ดี ถ้าหมดบุญหมดลม ถ้าหมดบุญก็คือหมดลมไม่มีโอกาสได้สร้างบุญกุศลต่อที่นี้ หมดบุญก็คือหมดลมไม่มีโอกาสได้สร้างต่อ หมดโอกาสได้แก้ตัว เราต้องรีบขวนขวายเร่ง สร้างบารมี ให้ทานก็อย่า ลดละ ศีลก็พยายามเข้า ภาวนาก็ยิ่งให้เจริญทีเข้าเจริญขึ้นไปเรื่อยๆขันธ์ห้าของเรา เกิดมาไม่มีใครฆ่าก็ตายเพราะว่า มันเป็น สัจธรรมของโลก ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ของเราเราอาศัยอยู่ ยืมเขารอของเขาอยู่คือขันธ์ห้าของเรา มีเราวัดสาม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทานศีลภาวนาแล้วก็ วัดสามวัดสี่วัดสี่ก็คือให้รู้จักอริยสัจสี่ ความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ทางดับทุกข์หาทางออกจากกองทุกข์ วัดที่ห้าก็คือขันธ์ห้าของเรา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตาหูจมูกลิ้นกายใจ ใจของเรานี่แหละ ขันธ์ห้าของเรา วัดที่หกก็คือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ปัสสะภายนอกภายใน เจ็ดก็คือโพชฌงค์เจ็ดแปดก็คือมรรคแปดศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ ให้เราทำให้เรามี ในชีวิตเราต้องทำความดีฝากไว้ก่อนสลากจะวายสายตัวจะเน่าชีวิตของเราจะลาลับไป ฝากไปถึงแค่นี้ให้ญาติโยมนำไปประพฤติปฏิบัติเป็นคติเตือนใจในชีวิตประจำวัน สุดท้ายธรรมะที่กล่าวมาพระพุทธเจ้าก็จะขอทวนของข้อธรรมะ คือประการที่หนึ่ง มีชีวิตต้องสู้ ประการที่สองมีชีวิตเพื่ออยู่ศึกษา ประการที่สามมีชีวิตเราต้องพัฒนา ประการที่สี่มีชีวิตเราต้องหากำไร ประการที่ห้ามีชีวิตเราต้องทำความดีฝากไว้ สุดท้ายธรรมะที่กล่าวมาก็สมควรเป็นเวลา ขออ้างอิงเอาคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโล่งโปร่งเย็น จงมาเป็นเดชเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยอุปอำนวยอวยชัยให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ